สวัสดีค่ะกลับมาที่สะดุดรักมิสเตอร์หลิงความลับบางเรื่องกำลังถูกเปิดเผยใครเป็นคนดีใครเป็นคนร้ายมาตามดูกันค่ะ วันนี้อันซินเตรียม present งานให้กับบริษัทของหลิงเย่มันก็จะตื่นเต้นเป็นธรรมดากับงานใหญ่ครั้งแรกของเธอแต่งานนี้ไม่มีนอกมีในทั้งสิ้นและเมื่อเธอ present งานจบก็โดนตำหนิอย่างมากพระเอกฟังแล้วยังโมโหแทนหลังจากจบ present พระเอกก็ใช้มุกเดิมค่ะเรียกให้นางเอกอยู่คุยกับเขาก่อนเขาคิดจะช่วยแนะแนวทางให้แต่นางเอกขอใช้ความสามารถของตัวเองเธอเชื่อว่าตัวเองทำได้และจะพยายามต่อไปวันต่อมานางเอกมาเก็บข้อมูลคนในบริษัทไม่น่าเชื่อว่าทุกคนรักและเชื่อมั่นในตัวพระเอกมากแม้กระทั่งผู้ชายด้วยกันเองเธอควรจะดีใจหรือเสียใจดี คืนนั้นนางเอกทำงานอยู่จนดึกพลาดทำน้ำร้อนลวกใส่ขาพระเอกเข้ามาอุ้มเธอไปทำแผลดูแลเธออย่างอ่อนโยนและเป็นห่วง และเพราะจุดนี้ค่ะทำให้นางเอกคิดงานออกมาจนได้ พี่อันเชิงมาหาพ่อที่ออฟฟิศเพื่อเตรียมตัวเข้ามาทำงานเขาตั้งใจจะเปลี่ยนสถานการณ์ของบริษัทในตอนนี้ให้ดีขึ้นและเพื่อเอาชนะพระเอกให้ได้ก็หวังว่าพี่อันเชิงจะตัดสินใจไม่ผิด วันนี้ทุกคนมาเตรียมอุปกรณ์เพื่อ present งานในวันรุ่งขึ้นพระเอกกลับมาเป็นแบบให้นางเอกได้ทดลองพอดีทั้งคู่หวานกันเหมือนคู่รักที่เพิ่งแต่งงานใหม่ทำให้โยโย่แอบมองไปก็อิจฉาไปจนพลาดไปโดนกาวตาช้างที่มือของบกจนมือของเขาทั้งสองคนติดกันโยโย่เห็นบกช่วยแกะกาวให้เธออย่างบรรจงก็แอบปลื้ม มาถึงวัน present งานนางเอกอธิบาย concept ที่สื่อถึงตัวแทนการอยู่เคียงข้างด้วยความห่วงใยเหมือนอย่างที่เธอได้รับจากใครคนหนึ่งปรากฏว่าทุกคนชอบกับ concept นี้มากเมื่อทุกอย่างประสบความสำเร็จก็ถึงเวลาที่พระเอกจะประกาศตัวแฟนของเขาอย่างเป็นทางการสักทีทำเอาพนักงานต่างตกตะลึงไปตามๆกัน นางเอกกลับมาที่ออฟฟิศก็ได้รับข่าวดีเรื่องค่าแรงก้อนโตข่าวร้ายที่คือข่าวดีก็คือมีงานใหม่มารออยู่ เย็นวันนั้นโยโย่มาที่ออฟฟิศอีกครั้งเพราะนางเอกนัดเธอมาแต่ว่าข้างในมีแต่แสงเทียนและรูปไอดอลที่รักของเธอคนจัดการก็คือบกค่ะที่เตรียมมาให้เพื่อสารภาพรักกับโยโย่เธอเองก็มีใจให้อยู่แล้วไม่งั้นคงไม่เตรียมแว่นสำหรับคนตาบอดสีมาให้แล้วสองคนนี้ก็ตกลงเป็นแฟนกัน ที่ออฟฟิศพระเอกค่ะมีคนจากบริษัทด้านเทคโนโลยีแห่งหนึ่งมาเสนองานให้แต่แนวทางปฏิบัติทั้งคู่ไม่ตรงกันพระเอกก็เลยปฏิเสธไป ทางพี่อัญเชิญที่เข้ามารับงานที่บริษัทแล้วประเดิมด้วยการทำงานที่เข้มงวดเพื่อสร้างกำไรให้กับบริษัทมากขึ้นวันนี้บริษัทที่เคยไปหาพระเอกก็มายื่นข้อเสนอให้กับพี่อัญเชิง คุณหนูกู้ที่เพิ่งติดต่อพระเอกได้ก็ต้องเจอคำที่ปวดใจอีกแล้วเขาไม่ให้เธอโทรหาอีกและไม่ต้องส่งอะไรไปให้เขาด้วยเพราะเขาไม่อยากให้นางเอกผิดใจ ในเวลาที่เธออารมณ์ไม่ดีหลิงเซิงก็มักจะมาปรากฏตัวเสมอครั้งนี้ก็เหมือนกันความอ่อนโยนที่หลิงเซิงมีต่อเธออย่างสม่ำเสมอทำให้อดคิดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับพี่ชายของเขาแล้วก็ทำให้หลิงเซิงแอบน้อยใจอีกแล้ว หลิงเซิงพาคุณหนูกู้มาที่ร้านอาหารค่ะ ระหว่างที่เธอเข้าห้องน้ำก็แอบได้ยินผู้หญิงคนหนึ่งบ่นว่าถูกหลิงเซิงปฏิเสธมา เพราะกำลังรอผู้หญิงที่เขาชอบอยู่ คุณหนูกู้ฟังแล้วก็รู้สึกปลื้มอย่างบอกไม่ถูก หลิงเซิงทำให้คุณหนูกู้ประทับใจอีกแล้ว ครั้งนี้เขาเอาไวน์รุ่นที่ตรงปีที่เขากับเธอเจอกันมามอบให้ จำนวนไวน์ก็คือจำนวนปีที่เขารอเธอ และวันนี้ก็ยังเป็นวันที่พวกเขาได้รู้จักกันเป็นครั้งแรกอีก หลิงเซิงรักได้น่ากลัวมากค่ะ คุณหนูกู้รู้ว่าหลิงเซิงคิดอะไรกับเธออยู่ แต่ตอนนี้เธอให้คำสัญญาอะไรกับเขาไม่ได้ คืนนั้นทั้งคู่ดื่มกันอย่างหนัก เช้าวันต่อมาคุณหนูกู้มารู้ตัวอีกที ตัวเองก็อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้ว เธอคิดว่าเธอมีอะไรกับหลิงเซิงไปแล้วด้วย หลิงเซิงพร้อมที่จะรับผิดชอบ แต่เธอไม่ต้องการ เพราะเธอยังลืมพระเอกไม่ได้และไม่คิดจะลืม ช่วงนี้พระเอกกำลังเตรียมงานใหญ่ทำให้กลับบ้านดึกดื่น แต่ก็มีนางเอกคอยเป็นห่วงและเป็นกำลังใจให้ ความน่ารักของเธอก็คือกำลังใจของเขา อย่างเช้านี้นางเอกออกมาเต้นในชุดผ้าขนหนู พอนึกว่าพระเอกไม่อยู่ ใครจะไปคิดว่าเขาจะกลับเข้ามาอีก เมื่อถึงเวลาที่พระเอกต้องการเงินทุนเงินทุนก็มา หลายบริษัทต่างก็อยากลงทุนกับเขา แต่งานใหญ่ก็ต้องเหนื่อย วันนี้นางเอกแวะเอาข้าวกล่องมาให้เป็นกำลังใจ แต่พอพระเอกรู้ว่าพี่อันเซิงเป็นคนสอนเธอทำก็หึงให้นางเอกง้ออีกแล้ว เช้าวันต่อมาค่ะพระเอกเจอข่าวร้าย บริษัทกู้เปิดแถลงข่าว เรื่องโปรเจกต์ใหม่ที่เหมือนกับของเขาทุกอย่าง ข่าวนี้แพร่ออกไปผู้ถือหุ้นต่างพากันเตรียมถอนหุ้น พระเอกเรียกประชุมด่วนทันที ในทางกลับกันแค่ข่าวนี้ออกไป มูลค่าหุ้นของบริษัทกู้ก็พุ่งขึ้นทันทีเช่นกัน คุณหนูกู้รู้ทันทีว่าพี่ชายของเธอเริ่มทำสงครามแล้ว ทางพระเอกที่ตอนนี้ตกที่น่าลำบาก บริษัทขาดทุนไปในชั่วพริบตา ทางผู้ถือหุ้นมาบีบให้เขาวางมือจากบริษัท นายเอกรู้ว่าพระเอกเหนื่อยล้ากับปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อเขาไม่อยากพูดเธอก็ไม่ถาม แต่เธอแอบโทรนัดพี่อันเซิงออกมาเจอ โดยที่เธอไม่รู้ว่าพระเอกได้ยิน การพบกันครั้งนี้ระหว่างพี่อันเซิงกับนางเอกมันไม่เหมือนเดิม พี่ชายของเธอดูเปลี่ยนไป เขายอมรับว่าจงใจเล่นงานพระเอก เพราะถ้าไม่มีพระเอกอยู่ คนที่อยู่ข้างกายเธอตอนนี้ก็ต้องเป็นเขา พี่อันเซิงเชื่อว่าอีกไม่นานบริษัทของพระเอกก็ต้องล้ม เขาขอให้นางเอกมาอยู่กับเขา แต่พี่อันเซิงก็น่าจะรู้นิสัยน้องดีว่าเธอเป็นคนยังไง ต่อให้พระเอกไม่มีอะไร เธอก็จะอยู่กับพระเอกค่ะ และสำหรับเธอพี่อันเซิงก็คือพี่ชายของเธอตลอดไป นางเอกได้แต่หวังว่าพี่ชายจะไม่เปลี่ยนไปจนตัวเองยังไม่รู้จัก พี่อันเซิงยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นโทรไปด่าพระเอกที่ให้นางเอกโทรมาหาเขา พอพระเอกรู้ก็ยิ่งโมโห งานนี้เขาจะเอาคืน ในงานแถลงข่าวโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทกู้ในขณะที่พี่อันเซิงกำลังพูดอยู่ พระเอกก็เดินเข้ามาในงาน และยังพูดสนับสนุนโปรเจกต์ของพี่อันเซิงอีก พระเอกแอบกระซิบพี่อันเซิงว่าโปรเจกต์นี้ที่จริงคือไอเดียของเขา คนที่มาดีลกับพี่อันเซิงนั่นมีปัญหา พี่อันเซิงยังไม่เชื่อ เขายังท้าทายพระเอกทั้งเรื่องธุรกิจและเรื่องความรัก ที่จริงพระเอกรู้ว่าเรื่องนี้มีเบื้องลึกซ่อนอยู่ และยังเป็นผลเสียต่อบริษัทกู้อีกด้วย และเพราะเขาไม่อยากให้พี่อันเซิงได้มีโอกาสโต้ตอบคืน เขาถึงไม่บอกเรื่องนี้ ตอนนี้บริษัทกู้เนื้อหอมมากค่ะ มีแต่คนอยากจะมาร่วมลงทุนด้วย แต่ข่าวดีมักจะอยู่ไม่นานข่าวร้ายก็มาเยือน เมื่อบริษัทกู้ถูกฟ้องร้องว่าละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญา ข่าวนี้พอแพร่ออกไปหุ้นบริษัทก็ตกทันที พี่อันเซิงต้องหลบซ่อนตัวจากพวกนักข่าวและผู้ถือหุ้นที่ตามหาเขา คุณหนูกู้มาหานางเอกมาโทษเธอที่ทำให้สองตระกูลต้องห้ำหั่นกันขนาดนี้ นางเอกที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย ก็พยายามโทรหาพี่อันเซิงแต่ก็ติดต่อไม่ได้ อีกมุมหนึ่งในที่จอดรถคนที่มาขายเทคโนโลยีนั้นให้กับพี่อันเซิง แอบมาพบกับใครคนหนึ่ง เรื่องนี้เขาถูกสั่งการมาอีกที ใครกันที่เป็นผู้บงการตัวจริง คืนนั้นนางเอกรอพระเอกมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟังแต่เขาก็ไม่บอก จนเธอต้องบอกว่าคุณหนูกู้บอกเธอหมดแล้ว คราวนี้พระเอกยอมรับแต่เป็นเพราะพี่อันเซิงมาหาเรื่องเขา เขาถึงยอมไม่ได้ เขาเห็นนางเอกเป็นห่วงพี่ชายขนาดนั้น เขาก็ยิ่งโกรธและหึง เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องคืนนั้นต่างคนก็ต่างแยกกันไปสงบสติอารมณ์ และไม่คุยกันถึงเช้า วันนี้นางเอกมาตรวจร่างกายตามนัดค่ะ เธอบังเอิญเห็นซองเอกสารของหมอเซียวที่มีชื่อโรงพยาบาลที่เธอเกิด หมอเซียวถึงได้บอกว่าเขาเคยฝึกงานที่นั่น นางเอกเล่าเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่เธอคิดว่าต้องมีปัญหา เธอเชื่อว่าแม่ไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อเธอคิด บังเอิญจริงๆ หมอที่ตรวจ ดี เอ็น เอ ให้นางเอกในตอนนั้นก็คืออาจารย์ของหมอเซียวค่ะ เขารับปากจะไปตามเรื่องนี้ให้ หมอเซียวแวะมาหาอาจารย์ อาศัยจังหวะที่อาจารย์ไม่อยู่ เขาก็เข้าไปดูข้อมูลที่อาจารย์ชอบบันทึกการรักษาไว้ แล้วก็โหลดเก็บได้ทันก่อนที่อาจารย์จะกลับเข้ามา และข้อมูลที่ได้มาทำให้รู้ว่า คุณนายกู้คือคนที่สั่งให้เปลี่ยนผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของนางเอก และเปลี่ยนข้อมูลการรักษาของยุยกัวเพื่อนของเธอ ที่มือของเธอใช้ไม่ได้ก็เพราะว่าพบยากล่อมประสาทในเลือดมากเกินไป ส่งผลต่อระบบประสาทไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น นางเอกนึกไม่ถึงว่าคุณนายกู้ที่ทำดีกับเธอมาตลอดจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ไม่นานนักนางเอกก็ไปที่บ้านตระกูลกู้ค่ะ เธอคุยกับคุณนายกู้เรื่องผลตรวจ ดี เอ็น เอ คุณนายกู้ได้แต่ตอบเลี่ยงโทษไปที่พ่อของเธอที่ใจร้ายกับนางเอกเกินไป นางเอกยังพูดถึงหยีกัวและบอกว่าเธอได้คลิปมายืนยันแล้วว่าอุบัติเหตุคราวนั้นไม่เกี่ยวกับเธอ เหมือนคุณนายกู้จะรู้ เธอเตือนให้นางเอกปล่อยวางอดีตไป เพื่ออนาคตของเธอเองและเพื่อน้องอย่างคุณหนูกู้ พี่อันเซิงนั่งดื่มเหล้ากับคุณหนูกู้ เธอปรึกษาเขาเรื่องหลิงเซิงเพราะเธอกำลังสับสน เธอลืมพระเอกไม่ได้และเธอก็ยังอยากจะทดสอบพระเอกอีกครั้ง จังหวะนั้นพระเอกก็โทรมานัดพี่อันเซิงค่ะ คุณหนูกู้อาศัยจังหวะที่พี่อันเซิงไม่อยู่ใช้โทรศัพท์ของเขานัดพระเอกออกมาเจอ เมื่อถึงวันนัด พระเอกก็มาตามนัดที่หอประชุมโรงเรียนเก่า แต่คนที่มาก็คือคุณหนูกู้ เธอล็อกประตูทุกด้านเอาไว้ ทำให้พระเอกออกไปไม่ได้ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี เธอแค่อยากจะขอโอกาสพูดและบอกความในใจ เพราะเธอไม่อยากจะเชื่อว่าพระเอกไม่ได้รักเธอ พระเอกก็คงจะรำคาญค่ะบอกเธอตรงๆเลยว่าเขาไม่เคยมองเธอเลยสักครั้ง เรื่องจูบแก้มนั่นก็เป็นเพราะพี่ใหญ่ผลักเขาต่างหาก ทางผู้ช่วยของพระเอกที่ตามหาเจ้านายไม่เจอก็โทรหานางเอก นางเอกนึกถึงบัตรเชิญงานโรงเรียนขึ้นมาได้ แล้วเธอก็ตามที่อยู่ของพระเอกในมือถือไป เมื่อมาถึงก็เจอมือถือที่พระเอกโยนออกมานอกหน้าต่าง เธอเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เจอพระเอกอยู่ที่นี่จริงๆ ทั้งสองคนกอดกันแน่น กว่าจะรู้ว่ามีสายตาที่เจ็บช้ำของคุณหนูกู้มองอยู่ คุณหนูกู้เห็นแล้วยังไม่ยอมแพ้ค่ะ เธอเอารูปถ่ายที่พระเอกจูบเธอให้ดู แต่ว่านางเอกไม่แคร์และไม่อยากรู้เรื่องราวในอดีตใดๆทั้งสิ้น และตอนนี้เธอไม่ใช่คนเดิมที่คอยแต่จะยอมและถอยให้อีกต่อไปแล้ว เธอไม่เคยทำผิดต่อใคร คุณหนูกู้ได้แต่นั่งมองทั้งสองคนเดินจากไปอย่างเจ็บปวด ไม่นานนักหลิงเซินก็มาหาคุณหนูกู้ และบอกเธอเรื่องในคืนนั้นที่จริงพวกเขาไม่มีอะไรกัน และด้วยคำพูดของหลิงเซินคราวนี้เหมือนจะทำให้คุณหนูกู้คิดได้ เธอตัดสินใจที่จะตัดใจจากพระเอกสักที นางเอกเล่าเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่เกิดขึ้นให้พระเอกฟัง พระเอกบอกเธอเรื่องที่เขาจะนัดพี่อันเซิงมาคุยเรื่องงาน เขาจะเปลี่ยนศัตรูมาเป็นมิตร ระหว่างนั้นพี่ใหญ่ก็โทรมาบอกว่าพ่อเข้าโรงพยาบาล ทั้งคู่ก็รีบตามไปดูอาการทันที โชคดีที่พ่อพ้นขีดอันตราย ผู้บริหารคนอื่นพอรู้เข้าก็เร่งจะให้พ่อทำงานอีก สุดท้ายก็สรุปให้พระเอกเป็นคนจัดการแทน คุณนายกู้มาดักรออาจารย์ของหมอเซียวค่ะ เพื่อเตือนให้เขาเก็บความลับไว้ให้ดี พวกเขาจะรู้ไหมคะว่าความลับไม่มีในโลก นางเอกเห็นพระเอกฝันร้าย เธอเลยพาเขาแอบเข้าไปเที่ยวในสวนสัตว์น้ำ เพื่อขจัดความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในใจของเขาออกไป ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเราเอง วันนี้พระเอกไปเจอกับพี่อันเซิงค่ะ เพื่อสงบศึกระหว่างพวกเขา หลังจากคุยกันทำให้รู้ว่าพี่อันเซิงไม่รู้เรื่องลิขสิทธิ์นั่น และไม่รู้ว่าเป็นไอเดียของพระเอกด้วย ปัญหาก็คือคนที่มาเสนอโปรเจกต์นั่นก็หายตัวไปแล้ว วันนี้หลิงเซินจัดใหญ่อีกแล้วค่ะ เขาเซอร์ไพรส์เธอได้ตั๋วเครื่องบินหลายใบ ตั๋วเครื่องบินเหล่านั้นเป็นของเขาที่บินตามคุณหนูกู้ เวลาที่เธอบินไปหาพระเอกที่อยู่เมืองนอก หลิงเซินก็แอบตามไปเฝ้าดูเธอเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเคยให้เขาพูดกับเขา เขาเก็บและจำไว้ทุกอย่าง มาถึงขนาดนี้คุณหนูกู้ไม่ยอมรับรักเขาก็คงไม่ได้แล้ว มาทางหมอเซียวที่ตอนนี้คิดหนักเรื่องที่อาจารย์ทำ ไม่รู้ว่าจะเตือนหรือทำยังไงดี วันนี้เขากินเหล้าเมามาก โทรหาพระเอกให้มาช่วยเขา พระเอกส่งผู้ช่วยให้อยู่ดูแลหมอเซียวไป และด้วยความเมาหมอเซียวก็ตื้อขอผู้ช่วยเป็นแฟนจนเธอยอมตกลง แต่ว่าเช้าวันต่อมานี่สิคะ เขากลับจำอะไรไม่ได้เลย ค่ะ ทำไมรู้สึกว่าความรักของหลิงเซิงมันช่างน่ากลัวเหลือเกิน มีใครคิดแบบนี้บ้างไหมคะ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ